ก็สบายดีขอให้พี่น้องฟังว่าเราก็สวัสดีครับพี่น้องฟังไทยก็ชูุ้กคน,นเมื่อนี้จะเล่าเหตุการณ์อย่างไรฟังเนาะคือแบบว่าเราประสบการณ์ตอนที่มาสมาัครเบิกอยู่ประเทศไทยนะอ่าสิเราเมื่อกี้ไมานั่งอยู่ตลาดเนาะสิเราประสบการณ์ตอนเขามาประเทศไทยใหไมตอนน่าสมัยยอ้อนหลัง สี่ปีหาปีที่แล้วนะเขาเมดเดียอยู่ประเทศไทยตนทอนนี้จนดเรี่ยนจบแล้วคนบุกเคยนะมาประเทศไทยนะเราบุกเคยมาสมาัครเบียรนะต้นนี้ก็ยางหลอกยางหลอกแบบทั่วแหละแต่ว่ามันมันดีคือแบบตอนตะกี้เนะี่ยเขาเขามา่อยเขามาอยู่ลำเอื่อยก่อน ออเนี่ยเ,เขาอยู่ประเทศไทยเนาะหลายปีเนาะเกือบ7-8ปีเนาะคนมาเป็นลูกจ้างเขาอยู่ประเทศไทยอ่เียตอนนั้นก็เอ,อ้ยยัยมาอยู่กรุงเทพตัวเองก็ตอนนั้นย้อนหลังไปก็คือย,ยังยังเยี่ยนเป็นนักศึกษาอยู่ประเทศลาวอยู่นะยังเป็นนักศึกษาอยู่ประเทศลาวก็เลยแปลว่าอันหลังจากที่ว่าเรี่ยนจบแล้วนะเยี่ยนจบแล้วก็เลย บระเทศเียอยู่ลาวขามมาฝังไทยเลยขาขามาประเทศไทยเลยนะตอนขามมาขามาใส่อยู่น้ำเอนะื่อยกอนเนาะเอื่อยอยู่บ้าปพะกอบกอาศัยน้ำอยู่น้ำเอื่อยประมาณอยู่ประมาณอสี่หาเดือนนี่แหละเห็ดเบียกน้ำเอื่อยหน่อยนึงแล้วกันอับจางอยู่ตลาดยังน,นะเ็ดตัวไปเห็นะหลังจากนั้นเราซื้อหัเห็ดเบียดหนองเห็ดมันโอกเขมมันขักมาไดงก็เลยแบบ ขาเลยไปเห็ดเดียวของอื่นเลยก็เลยแนะนำแ่บอ่าท่านอยากได้เรียอยู่นั่นก็ต้องไปหาเหลาะหาถามเมาเองนะตามห่างตามตล,ตลาดนี่ยังไปนะในช่วงนะั้นเขาก็ใสจจ่พาสปอร์ตเป็นพาสทองเที่ยวนะแต่ว่าถูกเดือนก็ได้ต่อถูกเดือนนะสมัยนะ่ะต่อเดือนละพัดนเนาะไปต่ออยู่ายแดนยังนะต่อพาสปอร์ตนะด็ะเลยแบบว่าคนข้าวว่าล่ำบบก แนหน่อยนึงแต่ว่าก็สบายอยู่ในหน่อยนึงก็คือเขาหัวักที่ไปที่มาของเขาจักเจอื้อยน่นะ่ะเพราะว่ามีอื้ยเนี่ยอยู่ฝั่งไทยนะมันก็แนะนํามาเลยแนะนํามาว่าต้องไปแบบนี้ไปน,นั่นต้องหาจังไดถามจังไดน,นะหลังจากคือว่าแต่ว่าเขามาหางานในไทยแหละประสบการณ์ที่ว่ามาหางานในไทย การหางานของขับรเจ้าต mm ้องมิดก่อนหางานกับมีดี่นะอม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไรสดอารคติปตอนตะกีแบบเราประสบการณ์แบบเข้ามาไทยกำบมีด ประสบการณ์ที่เขามาไทยแลวก็มาหางานก็คือแบบเพื่อไอประนนั้เนาะบอกว่าตอนที่ว่าเข้าเลยนะบุคุจกไปเขาอยากได้เวียกได้งานเขามาไทยนะต้องเระตามห่างตามอย่างเขาสิเขียนฝ่ายเนาะราะว่าคือซึ่งว่าเขาเป็นคนเล่าเลยอ่านภาษาไทยได้นะแล้วก็อ่านภาษาอังกฤษได้ไปได้เพราะว่าเขาเรียนจบมาเน่ะเรียนจบมาจากฟังเล่าเลยรืมบทเระเทเล่าเลยละเอ็ุดให้เข้าเลยว่า หางานง่ายกว่าคุณพมา่าหรือว่าคุณตัมพูชาพอหรสามารถที่ว่าบอกภาษาไทยได้บอกภาษาไทยแล้ะก็อ่านภาษาไทยรู้เรื่องนะเลยตอนนั้นก็ไปสมัครเนาะตามหางตามร้านอาหารนี่แหละส่วน้ลยไปหาแถวประตูน้ำนเนาะเขตสุขุมวิทน,นอาอโศกหรือว,ว่าแถวแบบใกล้ๆกล้อะไรก็เลยแบบในส่วนนั้นที่ว่าไปหานะไปหางานลาลหมองก,กับบอหับ เพราะว่าเขาถามหาอันบัตรแรงงานหนึ่งเนื่องจากว่าเขาบมีบัตรแรงงานนะบ่มีรัแรงงานมีแต่พาส,สปอร์ตนะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าเฮ็ดประมาณสามเดือนสามารถเฮ็ดบัตรแรงงานได้บอเสียห้เป็นลูกน้องเลยนะก็เขาก็ยังประทัได้ตกลงแต่ว่าตอนนั้นถือว่าชคดีหางานเป็นอาทิตย์นะไ่ไปได้อยู่ร้านอาหารน,นนะก็ได้ก็ได้แบบเพ็กในเข้าแบบตอนนั้นแบบดีใจหลาย ตั้มิดการไปสมัครงานนะ่ยคือเขาเขาติดไยเนาะทุกคนเนาะติดาฟตามมาหางตามร้านเนี่ยต่างๆนะก็เลยแบบเหตุใดเขาแบบไปอ่านเห็นแบบก็เลยเขาไปสมัครเลยครัเไปถามเขานะแต่ว่าเขาเบิกของเนาะว่าเขาเป็นคนต่างชาติหรือว่าเป็นคนี่ว่าปรฏิทอนบานก็เลยแบบวเหตไใดเขาแบบบอกเขาผู้เรื่องเนี่ยว่าเขาเป็นคนเล่าเนี่ยใส่ภาษามันขายคือกันเขาก็บอกไทยนะ แต่ว่าเขาเขาเขาแบบว่าแบบว่าเขาไม่อยากเอาเนาะมองเขียนจะเลินแล้วมองร้านอาหารตัวภาษาภาษาอังกฤษเรืบบาา่องจะว่าจะฟ้องในบอกภาษาภาษาอังกฤษได้บอกภาษาไทยหาภาษาไทยได้อาจจะเขียนภาษาได้ภาษาไทายได้นจน,นนัอหน่อนะเลยเรียว่แบบบาเก็บดเก็บดให้เข้าแบบสมัครเบียดไปง่ายขึน้นนะ่ะอันนี้คือวิธีวิธีการหาเบียดของขับมราจาะเาเนาะ ก็คือแบบบริมีคนแนน้อยังนะบ,นะบะริภูจักบริคนนั้นนะแต่ว่าเอากลับไปตามตามมีตามเกิดไปหลอกไปเบิ่งนะตามหางตามยังตามรุณนตลาดแถวล่านเขาสิติตนะบางทาีอาจจะทามเขาอ่บมี่ว่ไม่งานก่านา่านะส่วนร้ายเขาถือทามแบบเป็นคนประเทศใดพังใดแล้วก็อ่านภาษาไทยได้บบอกภาษาไทยได้บแล้วว่าแบบอย่างลหลายอย่างอะไรมีบัตรนี่ยังะเขาก็บอกว่าบม่มีมีแต่พาส,สปอร์ตแต่ว่าเ็ดเวียรก็มั่น ส uh, องเดือนสามเดือนกับสี่เห็ดเห็ดบัตรแรงงานนะมันถือกฎหมายที่ไทยคราบพเจ้ากับเห็ดได้เหรเห็ดบัตรแรงงานนะเห็ดเห็ดมันถือกฎหมายนะก็คือแบบว่าตรงนี้กับติดต่อบริษัทนี่แหละบริษัทที่เขาหุ่นส่ว่หรือว่ามีมีมีการผูกพันหรือว่ามีการเห็ดบัตรแรงงานนะที่เขาผูกพันกับกรมกรมกรมแรงงานกรมแรงงานนะของของไทยนะกรมแรงงานของไทยแหละ ก็ยืนประมาณเกือบสามเดือนก็ได้วันนี้กลมแรงงานทังฟังไทยเนี่ยี้ตอบมากว่าได้ก็เลยใจเงินเข้าไปอีกครึ่งหนึ่งใจเงินเข้าไปอีกครึ่งหนึ่งแต่ล่อล่อประมาณสักเท่าไหร่วะประมาณล่อสามเดือนเนี่ยลดเทั้งหร่นะ่ยล่อสามเ,เดือนนี่แหละก็เลยต่อมาก,ก็ได้กลับฟังแล้วนะตะบีทก็ต้องตรวจเลือดตรวจยังอีกตรวจเลือดดูฟังน้องไข่ตอนนะ ไปเห็ดบัตนะเป็นน้อนเล่าสองเืนนี่แหละสองเืนเป็นเพืนที่สามกลับมากอะได้ทายกัดพวกบัตแรงหาอแรงงานอะไรเลยนี่แหละคือเราประสบการณ์นะทุกคนแต่ว่ากับสี่บ่คขับคบนไหนจะขอโทวจขอไปนําสลับการเราเนาะอาจจะบ่อตอนเนียงหรือว่าอาจจะคัดคัดกับของหรือว่าอาจจะว่าวแบบยังบ่ก ซาเจนข็ขอตรวขอไปอันนี้คือเราประสบการณ์เนาะตอนเขามาไทยเรามาหางานเห็นนะแต่อันนี้เราประสบการณ์ตอนนี้ก็นั่งอยู่ตลาดเนาะอ่านั่งนั่งขายของเดี๋ยวบริเป็หลูกจางไปเนาะกลับมาลินมาอย่างก่อนอื่นการซิคอจบไล่จบคลิปเนาะขอบคุณพ่อพี่น้องติดตามสองล้านพีดีอาร์เนะาะเพื่อเป็นกำลังใจหละอย่าลืมคอมเมนต์